กระเป๋าผม เดี๋ยวรอหน่อย เดี๋ยวผมขับตามไปครับ จะไปกับผมไหม ไปด้านไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปรถด้านไหน รถบิ๊ก ได้ฟรี ตามไหม เดี๋ยวตามไปด้วย เดี๋ยวอีกคนนึง เรียบร้อยยังครับ
มีกระด้งไหม นี่ก็มีก็ยิ่งดีก็ได้ มีค่ะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ใส่ไม่ได้เลย
ของกินนั้นจะเป็นนม
ไป
มีต้องหลังป้า
กินเลยกินเลย มันเริ่มเขียวแล้วนะ
ก็แยกหมวดดีไหมคะ
แล้วไม่ไว้ จากข้างบนมาเหมือนที่นู่น
วัดจากข้างล่างขึ้นจะง่าย ข้างล่างขึ้น
ดีไหม
เพราะว่าหนังสือมันไม่
ถึงทีนี้เราเริ่มหมวด1 2 3
ขนาดนี้เหรอ
5 6 7 8 9
ได้ไหม
มันทั้งหมด9สีใช่ไหมพี่
นี่เหรอนี่เหรอแล้วก็ติดจากนี้มานี่
ใช่จากบนขึ้นไป
จากบนมานี่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราจากตรงนั้นเป็นขอบใช่ไหมคะ
นี่ นี่เหมือนสร้อยอย่างนี้ใช่ไหมแล้วติดตรงนี้เลย
แล้วคอลเลกชันไหนติดอันไหนคะ
เนี่ยค่ะ 00 100 200 300 400 500 600 700
พี่สีเขียนหมวดตามสีไว้ก่อนดีกว่า
ต้องเขียนไหมคะต้องเขียนตั้งไว้
พี่สีเขียนตั้งตรงนั้นดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอกระดาษตายกระดาษเราก็มี
เขียนไว้ก่อน
ใช่
เรา
ไม่รู้เลยกระดาษ
ยาวไปอีกไหม
อันนี้ยาวยาวไหมไม่มันเล็กเลยแบบนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวครูแนะนำนะคะ เราจะมีแต่ละแถว4คนนั่งให้เป็นแถวเวลาจัดกิจกรรมห้ามส่งเสียงดังนะคะยกมือได้อธิบายถามได้นะคะแต่อย่าส่งเสียงดังเรียกแถวแถวตามน้องเลย
เดี๋ยวก่อนที่แม่นั่ง
อ๋อ ตามหมายกำหนดการเขาบอกว่าอนุบาล1ถึงป.3 เรียกใช่ไหมคะ
เห็นว่ารวมหมดแล้วเหรอ
น้อยกิน
เด็กมันน้อย
ป.4ออกมาก่อนนะ
ป.3แยกไปทางนั้นก่อนป.4 5 6ไปต่ออีกแถวหนึ่ง
4 5 6ออกมาเลยลูกไปเข้าแถวไปเร็วมาป.6อันนี้ออกมาลูกมาอันนี้
เดี๋ยวเราไปแถวนะคะ
แถว
อ้าว
ป.4ถือกระดาษมาด้วยเลยกระดาษกับดินสอ
แล้วเอาใหม่
ลูกไปต่อแถวเลยค่ะป.4 ป.4 ป.4 ป.4ยืนต่อตรงนี้เลยไม่ได้สั่งป.4 ป.4เดินลูกนั่งสบาย
ป.1ถึงป.3นั่งลง
นั่ง1 ถึง 3นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเจอแถวนั้น
แล้วก็
ล้วงข้างเรียนนั่งสบายล้วงข้างก่อนลูกล้วงข้าง ความเกียรติถอยมานิดนึง รีนาถอยหน่อย ตั้งวานั่งสบายดียังถอยนิดนึง
เอาป.4ได้4คนหรือยังแถวนั้น เอา4คนแถวนี้นั่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นักเรียนจับบ่าคนข้างหน้าก่อนที่มันติดกันเกินอ่ะ
เอาถอยไป
ถอยไปแตะไหล่เพื่อนก่อนแล้วก็ขยายแถวออก
ตรงนี้3คน
นั่งลงนั่งลงแถวนี้มุดโตนั่งลงแถวอ่ะ นั่งลงอ้วน
นี่นั่ง แถวนี้นั่ง เดี๋ยวนั่ง มานี้คนนึง ยืนก่อนยืนก่อน แถวนี้ยืนก่อน แถวนั้นนั่งนั่งติดเอามาสอง นั่ง นั่งลงค่ะ
เอาไปต่อข้างหลังเลย
นักเรียนป .1 ถึงป .3 ใครเสียงดังนะครูคาดโทษไว้นะคะเดี๋ยวครูเข้าไปในทำงานในห้องเรียน ไปได้รางวัลแน่เลยป .1 2 3
มีตัวเดียว น้องมีถังก้อนเล็ก ไฟสายใช้ได้ครับ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรการเรียนรู้ห้องสมุดคุณหญิงหลง อรรถกวีสุนทรและคณะที่เคารพทุกท่านกับผมเด็กชายสนุสีเนสาและนักเรียนชั้นป .5 ในนามผู้บริหารคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านควน ยินดีต้อนรับท่านผอ.เจษฎาโมกขกุลและคณะทุกท่านด้วยความยินดียิ่งและขอขอบคุณทุกท่านที่จัดกิจกรรมดีๆให้กับ นักเรียนโรงเรียนบ้านควนด้วยดีเสมอ ในโอกาสนี้ใครขอเชิญเพื่อนๆตบมือต้อนรับท่านผอ.เจษฎาโมกขกุลและคณะ ด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านผอ.เจษฎา โมกขกุลนะครับผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรการเรียนรู้หอสมุดคุณหญิงหลงอรรถกวีมอ.หาดใหญ่ใครเคยไปแล้วครับมอ.ใครเคยไปแล้วครับโอ้เยี่ยมมากอ๋อคนที่ยกมือออกมารับรางวัลเลย มารับรางวัลครับขอรางวัลทั้งหนึ่งชิ้นหนึ่ง เป็นคนกล้า เอาเชิญครับ มาเลยลูกสาว เอารางวัลครับ
ใครลูกใครลูกใคร
ครับฉะนั้น วันนี้ สิ่งสำคัญก็คือการมีส่วนร่วมนะครับความตั้งใจเพราะว่าทางคณะ หอสมุดนี้ได้เตรียมห่านมาสำหรับพวกเรา หลายวันที่ผ่านมาได้เตรียมห่านกันนะครับและก็เตรียมของขวัญอุปกรณ์ไว้สำหรับพวกเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้พวกเราคงจะได้ เรียนรู้นะครับในสิ่งที่เกิดประโยชน์มากมาย ใครเคยไปมอ.แล้วยกมือครับ โอ้เยี่ยม เดี๋ยว ยกมือไว้ก่อนนะครับคนที่ยกมือมีสิทธิ์ได้รับรางวัลด้วยในรอบหลังนะครับ จากหอสมุด คุณหญิงหลงนะครับขอเสียงตบมือต้อนรับดังๆครับ ครับขอบคุณมากครับ
เรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่ามากัน ตั้งแต่อนุบาลถึงป .6 เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้น้องๆเล่นนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ก็คือใครที่อยากเล่นเดี๋ยวยกมือเลยนะคะ เราจะให้ร่วมสนุกตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 กันเลยทีเดียวนะคะ มีรางวัลแจกคนที่กล้าแสดงออกนะคะสำหรับป .6 ข้างหลังได้ยินไหมคะ ได้ยินนะคะมีกิจกรรมทุกชั้นปีเลยสำหรับอนุบาลก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เรามีอยู่แล้วเตรียมตัวให้ดีนะคะ อย่านั่งหลับละกัน โอเคไหมคะ เด็กๆโอเคไหมคะ โอเคนะคะ
พี่ซีคะน้องตอนช่วงเช้าๆนี้บางคนนะคะ อาจจะแบบง่วงเหงาหาวนอนใครง่วงบ้างยกมือหน่อยค่ะ
ยกมือหน่อยแล้ว
ง่วงไหมง่วงไหม งั้นเรามารีแลกซ์เพื่อให้เราตื่นจากอาการง่วงกันดีกว่าเนาะ ค่ะเคยได้ยินเพลงนี้หรือเปล่า หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันแปะแปะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันแปะแปะ
เอาดังๆเลยค่ะ
อ่ะ เอาใหม่ หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันแปะแปะหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันแปะแปะ คราวนี้ค่ะให้ตบมือตามจังหวะ มีเกินมาด้วยนะคะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง แสดงว่าเริ่มตื่นแล้วใช่ไหมคะพี่สี
เริ่มตื่นแล้วนะคะ อยากจะร่วมสนุกกันหรือยังคะ
อันนี้เรามีตั้งแต่อนุบาลเลยใช่ไหมคะจนถึงป .6 ใช่ไหมเอ่ย งั้นเดี๋ยวขอให้ยกมือดีกว่าว่าปไหนอนุบาลไหนนั่งอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ขอให้อนุบาลหนึ่งยกมือหน่อยค่ะอยู่ตรงไหนเอ่ยอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลค่ะอนุบาล
อนุบาลชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง
ชั้นอนุบาลค่ะชั้นใครอยู่ชั้นอนุบาลยกมือขึ้นเลย
ที่ใส่เสื้อกั๊กอ่ะใครรู้ตัวว่าใส่เสื้อกั๊กยกมือเลย
สีม่วงสีฟ้ายกมือขึ้นเลยอนุบาล
ยกมือเลยค่ะ
นะคะ
อนุบาลนั่งอยู่ด้านหน้านะคะป.1ค่ะขอเสียงป.1ยกมือหน่อยป.1นั่งตรงนั้นป
อนุบาล ป .2 ค่ะป .2
.2 ค่ะ ป.2 นั่งอยู่ตรงนั้นป.3 ค่ะป.4 ป.5 และพี่ป.6 นะคะ นั่งอยู่ด้านหลัง ใครเคยเล่นเวฟบ้าง เล่นเวฟยกมือทำเป็นไหม ให้ยกมือพอพี่บอกว่าอนุบาล1ยกมือ อนุบาล2ยกมือป.1ยกมือโอเค อนุบาลเนาะเดี๋ยวพี่ขอให้ยกมือแบบเล่นเวฟ เล่นเป็นไหมเอ่ยเล่นเวฟยกมือพอพี่บอกว่าป.1 ป.1 ยกมือ พอบอกว่าป.2 ป.2 ก็ยกมือป.3
ปสองยกมือ
ก็ยกมือป.4 ก็ยกมือป.5 ก็ยกมือป.6 ก็ยกมือ
ยกให้เร็วนะคะ
ยกให้เร็วตามที่พี่บอกนะให้พี่ซีเป็นคนบอก
ยกให้เร็ว
เริ่มจาก
อนุบาลค่ะ
ป.1 ค่ะ
ปหนึ่งปสองค่ะ
ป .2 ค่ะ ป .3 ค่ะป.4
ปสาม
ค่ะป.5 ค่ะ แล้วก็ป.6 นะคะ เป็นยังไงตื่นกันแล้วหรือยังเอ่ย
น่าจะตื่นแล้วนะคะ
ตื่นแล้วนะคะ วันนี้พี่ๆนะคะจากหอสมุดก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากน้องๆเยอะแยะเลย แล้วก็เรามีของรางวัลแจกไม่อั้นเลยนะคะ ขอเพียงแค่น้องๆค่ะมีความกล้าแสดงออกนะคะที่แจกรางวัลให้หมดเลยนะคะ
ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ยกมือเลยค่ะ
พี่โมหรือเปล่าพี่โมหรือเปล่า
แล้วใครชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดบ้างคะยกมือหน่อยใครชอบอ่านหนังสือ
ใครชอบอ่านหนังสือใครชอบอ่านหนังสือในห้องสมุดยกมือหน่อยเร็ว
ยกมือหน่อยค่ะ แล้วอ่านทุกวันไหมอ่านหนังสือกันทุกวันไหมคะ ทุกวันใช่ไหมเพราะหนังสือเรามีเยอะแยะเลยนะคะ ที่โรงเรียนชอบอ่านหนังสือได้ข่าวมาว่าโรงเรียนเนี่ยชอบอ่านหนังสือกันเราก็เลยมีเกมค่ะเกมแรกนะคะชื่อว่าเกม หนึ่งในดวงใจค่ะหนึ่งในดวงใจวันนี้เราจะให้น้องๆนะคะมาเล่าหนังสือที่ตัวเองชอบนะคะคนละหนึ่งเรื่องที่ขอ5คนค่ะคนแรกเลย
โทษนะคะน้อง มีใครรู้จักชื่อพี่บ้างยังเนี่ย
ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
รู้จักหรือยังคะ
ยังใช่ไหมคะ ยัง เอาเริ่มก่อนเลย
เดี๋ยว
เริ่มจากฝั่งโน้นแล้วกันค่ะเอาฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นนะคะพี่ชื่อพี่ฟินนะคะพี่ฟินไหนลองเรียกพี่ฟินหน่อยสิคะ พี่ฟินขออีกรอบไม่ได้ยินเลย ค่ะคนที่สอง
ค่ะพี่ชื่อว่าพี่ออนนะคะ อีกสักครั้งอย่าให้แพ้พี่ฟิน ลองเรียกชื่อพี่ดูหน่อยสิคะ พี่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับพี่นะคะน่ารักสุดชื่อซีซ่าค่ะพี่ซีซ่านะคะเอาดังๆได้ไหมคะพี่ซีซ่าค่ะ
รู้สึก
โอ้เสียง
ดังมาก
ว่าแพ้
ดัง
เลย
ไหม
มากเลยนะคะ
นะ
ค่ะ
ดังมากเลยนะคะ
ดังมากเลยเกมแรกค่ะชื่อว่าเกมหนึ่งในดวงใจนะคะเราจะให้น้องๆที่ชอบอ่านหนังสือเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
มาช่วยกันเล่าหนังสือที่ตัวเองชอบให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ
เลยใครมาก่อนเลย
ยกมือเลยมาเลยนะคะ
อาสาสมัครค่ะคนแรกเลย
เราขออาสาสมัครคนกล้าคนเก่งของโรงเรียนบ้านควนนะคะ
ออกมาแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้พี่หน่อยค่
ไหนกล้าตาย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ะ มาแล้วนะคะ สัมภาษณ์กันนิดนึงก่อนเนาะ
สัมภาษณ์ก่อนนะคะหันหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงอนิตาเจ้าหวังสวาค่ะ
อยู่ชั้นปไหนคะ
ชั้นป .5
ชั้นป .5 นะคะ แล้ววันนี้จะมาเล่าหนังสือชื่อเรื่องอะไรคะที่จะมาเล่าในวันนี้
เล่านิทานอีสปชื่อเรื่องว่า ราชสีห์กับหนูค่ะ
ราชสีห์กับหนูนะคะ
เป็นนิทานอีสปค่ะใครเคยอ่านแล้วก็ฟังอีกรอบเนาะเพราะพี่เขาน่าจะเล่าสนุกเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านเล่มนี้ค่ะเดี๋ยวเราลุ้นแล้วก็ลองฟังไปพร้อมๆกับพี่เขาเลยเนาะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพื่อนเล่ากันดูนะคะว่าเนื้อเรื่องของราชสีห์กับหนูนี่จะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นอย่างไรแล้วก็
งั้นเดี๋ยวเปิดโอกาสให้น้องเลยแล้วกันนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งในป่าอันกว้างใหญ่ มีราชสีห์ตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นไม้อย่างมีความสุข ขณะนั้นมีหนูตัวหนึ่ง เดินมาโดยไม่ทันสังเกต โดยเดินไปข้างราชสีห์มา ราชสีห์ตกใจตื่นและพูดว่า เจ้าข้าจะจับเจ้ากินเป็นอาหาร ได้โปรดได้โปรดไว้ชีวิตข้าสักครั้งเถิดแล้วข้าจะมาตอบแทนบุญคุณของท่าน เจ้าตัวเล็กนิดเดียว จะตอบแทนบุญคุณของข้าได้อย่างไร ในวันหนึ่ง ราชสีห์ติดบ่วงนายพราน มีหนูตัวหนึ่งเดินผ่านมา ข้าจะกัดบ่วงของนายพรานให้ขาด ครั้งก่อนท่านได้สบประมาทข้าว่าข้าเป็นตัวเล็กนิดเดียว ไม่สามารถตอบแทนบุญคุณของท่านได้ แต่ในขณะนี้ข้าได้ตอบแทนบุญคุณของท่านแล้ว ข้าขอโทษ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะ สนุกมากเลยนะคะน้องคนนี้เก่งมากเลยนะคะชั้นป .5 นะคะ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะพี่ๆก็จะมีของรางวัลมอบให้นะคะ
เป็นชุดกล่องดินสอค่ะข้างในนะคะก็มีดินสอกดมียางลบค่ะน่ารักมากเลยถ้าคนไหนอยากได้นะคะคนที่สองออกมาเล่าได้นะคะที่ขอมอบรางวัล
พอเจนมั่ง ครับคำถามสำหรับน้องอนุบาล1กับอนุบาล2นะครับเมื่อกี้พี่ก็เล่า ถามว่าในเรื่อง มีสัตว์อะไรบ้างใครบอกได้เดี๋ยวมารับรางวัลเฉพาะอนุบาล1อนุบาล2
มีสัตว์อะไรบ้างคะเมื่อกี้นี้
มีสัตว์อะไรบ้างครับ
ที่พี่ป .5 เล่าไป
อนุบาล1กับอนุบาล2ออกมาเลยครับออกมาเลยยกมือออกเลย
ยกมือแล้วก็ออกมายกมือแล้วเดินออกมาเลยค่ะเดินออกมาเลย
ออกมา ออกมา ออกมา
เดินออกมาค่ะเดินออกมาเลยเราต้องการคนกล้านะคะ
อนุบาลครับ มา
ค่ะ
ประชันความหล่อกันนะคะสองคนนี้
เอาแนะนำตัวครับ
ชื่อเด็กชายนาวี
บ่าววี
เอ่ย ชื่อน้องบาวีหรือเปล่า
บ่าววีหรือเปล่า
อ้าวเมื่อกี้ที่พี่ป.5 เล่ามีสัตว์ในเรื่องกี่ตัวครับ
มีสองตัว
ใครบ้างแมว
แมวกับหนู
มีใครครับ
มีเสือ มีหนูกับเสือ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ
ค่ะเอาคนนี้นะคะเมื่อกี้เรื่องที่พี่เล่านี่ชื่อว่าเรื่องอะไรคะ
และเสียหนู
ถูกต้องไหมคะถูกไหมคะ ราชสีห์กับหนูนะคะ
ต่อไปครับ
เดี๋ยวสองคนนี้จะได้รับของรางวัลนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับขอถามว่า
ชอบสีอะไรเอ่ย
เหตุการณ์เมื่อกี้ราชสีห์กับหนูน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนในเมืองในศูนย์การค้าบิ๊กซีชายทะเลน่าจะเกิดขึ้นที่ไหนครับ
ที่ต้นไม้
ฮะ
ต้นไม้
ที่ต้นไม้ น่าจะเกิดที่ไหนครับ
ที่ต้นไม้
ที่ป่าครับเยี่ยมมากครับตบมือดังๆครับ
ที่ป่า ขอเสียงตบมือเลยค่ะ
อ้าวรับรางวัลเลย
รับของรางวัลค่ะรับของรางวัลเลยค่ะ
ชอบสีอะไรเอ่ย ชอบสีชมพู หนูชอบสีอะไรครับหยิบเลยหยิบเลย
อีกคนนึงค่ะ บ่าววีใช่ไหม
บาวีชอบสีชมพูเหมือนกันนะคะ
สีชมพูเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะคะ ว่าพี่ๆเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องอะไรกันอีกนะคะ เรื่องแรกเมื่อกี้คือเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ ฟังดีๆ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีคำถามมาถามกันอีกนะคะตั้งใจฟังนะคะ
ฟังดีๆมีรางวัลนะคะน้อง
ฟังดีๆมีรางวัลนะคะขอแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอภิชยาเป็นโซะอยู่ชั้นป.5 ค่ะ
แล้ววันนี้นิทานที่จะมาเล่าในเรื่องอะไรคะ
หมาอยู่ในรางหญ้า
ฟังดีๆนะคะ เรื่องที่พี่จะมาเล่าก็คือหมาอยู่ในรางหญ้านะคะ ดูนะฟังดูนะคะว่ามีสัตว์กี่ตัวแล้วเหตุการณ์ที่ดำเนินอยู่ในป่าในภูเขาหรือว่าชายทะเลนะคะ
กาลครั้งหนึ่ง มีหมาตัวหนึ่งลงไปนอนอยู่ในรางหญ้าของวัว ครั้นวัวก็เดินเข้ามากินหญ้า หมาตัวนั้นก็ลุกขึ้นไล่รับขับไล่วัวตัวนั้นไม่ให้เข้าใกล้รางหญ้า วัวตัวนั้นรู้สึกแค้นใจมากจึงพูดไปว่าดูเถิดตัวเจ้าเองไม่ได้กินหญ้าแล้วยังหวงห้ามไม่ให้ผู้ที่กินหญ้ากินหญ้าด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเห็นแก่ตัวในสิ่งที่ตนไม่ได้ประโยชน์ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะคะ เป็นยังไงคะสนุกไหมคะ มากไหมคะ แล้วเรื่องที่พี่เล่าเมื่อกี้เนี่ยมีสัตว์กี่ตัวคะ สองตัวอะไรบ้างคะ มีวัวกับอะไรนะ หมานะคะ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมอบของขวัญให้พี่คนนี้เลยนะคะขอของรางวัลหน่อยค่ะพี่ๆนิดนึงนะคะรับของรางวัลค่ะลูก
ค่ะรับของรางวัลเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะผ่านไปถึง2คนแล้วนะคะ คนกล้าคนเก่งของโรงเรียนบ้านควนนะคะ
เดี๋ยวเราจะขออีกสักคนดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราไว้เล่าช่วงท้ายดีกว่านะคะนิทานเดี๋ยวขออีกหนึ่งคนค่ะมาเล่านิทานหรือว่าเล่าเรื่องหนังสือให้เพื่อนฟังค่ะขออาสาสมัครอีกหนึ่งคนค่ะ
ขออีกหนึ่งคนค่ะอีกหนึ่งคนค่ะ
ลุกขึ้นมาเลยค่ะลุกขึ้นมาเลย
ลุกขึ้นเลยค่ะป .1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ออกมาได้เลยนะคะขออีกหนึ่งคนค่ะ คนกล้าคนเก่งเลยนะคะ ออกมาเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะ